สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทบทวนเรื่องทฤษฎีลามี ทฤษฎีของลามีหรือลามี theorem เนี่ย มันคือทฤษฎีครับที่กล่าวไว้ว่า ด้านด้านหนึ่งครับ หรือเราจะกำหนดว่าเป็นแรงก็ได้ครับ ส่วนด้วยมุมตรงข้ามของด้านนั้น จะเท่ากับด้านอื่นๆครับ ส่วนด้วยมุมตรงข้ามของด้านอื่นๆอ่ะสมมุติ ผมให้แรงแรงหนึ่ง ชื่อ ที หนึ่ง อ่ะมาในด้านนี้ถูกป่ะ ส่วนด้วยมุมตรงข้าม มุมตรงข้ามของแรงนั้นคืออะไรครับ มุมอัลฟาโอเค ก่อนนั้นผมจะทบทวนสามตัวก่อนอัลฟาครับ เขียนอย่างนี้ เบต้าเขียนอย่างนี้ แกมมาเขียนอย่างนี้ มันคือตัวแปรของมุม ก็เหมือนคณิตพวก x y ตัวแปรเลขพวกนั้น แต่นี่คือตัวแปรมุม เข้าใจนะ โอเคครับ ต่อไปครับ มุมที่สองอ่ะ ก็ต้องส่วนด้วยมุมตรงข้ามของมุมที่สองก็คือ เอ้ย ของด้าน ที สอง ก็คือมุมเบต้าถูกปะ มุมด้าน ที สาม ครับ หรือว่าแรง ที สาม ก็ต้องส่วนด้วยมุมตรงข้ามของด้าน ที สาม ก็คือมุม แกมมาอ่ะแต่ว่าเงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่ต้องจำคือทุกตัวครับต้องเติมไซน์ย้ำนะ เติมไซน์ไม่ใช่คอสอ่าไม่ใช่คอสแต่ต้องเป็นไซน์ เติมไซน์ไปด้านหน้ามุมที่กล่าวไว้ แค่นี้ทฤษฎีลามีมีแค่นี้จริงๆ โอเค งั้น มาลองทำโจทย์ดีกว่า เไม่ใช่อันนี้ เออ อันนี้โจทย์ที่ผมเรียนในห้องนะ ก็ เป็นโจทย์ที่ดูเหมือนง่ายนะ แต่ดูเหมือนยาก แต่ถ้าใช้ลามี่คือผมว่าโคตรง่ายเลย โจทย์ข้อนี้ แต่ว่าต้องเข้าใจนิดนึง โอเคครับ เรามาเขียน ว่ามันมีแรงไหนกันบ้างดีกว่า แรงแรกที่มีแน่ๆครับ คือแรงอะไร ที่ดูนะหนึ่ง เรามีหนึ่งครับ แรงตรงนี้ แรง ที หนึ่ง อ่า ผมจะกำหนดให้เป็นแรง ที หนึ่ง แรง ตรงนี้ผมจะกำหนดให้เป็น แรง ที สอง โอเคแป๊บนึงนะเขียนให้แรง ที สอง และแรงที่พุ่งไปตาม มวล M ใหญ่ก็จะเป็นแรงอะไรครับ ก็คือแรง เอ็ม จี เพราะว่า M ใหญ่ ลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกถูกปะ โอเค แต่สิ่งที่ มากกว่านั้นครับ ที หนึ่ง ยึดติดกับอันนี้ เพราะนั้น ที หนึ่ง ก็คือ ที หนึ่ง ก็ไม่คืออะไร ยึดติดกับนี้ก็คือมันมีแรงของมันอยู่ปะ ตรงเนี้ย ส่วน ที สอง ถามว่า ที สอง ยึดติดกับอะไร กับตรงนี้ไหม ไม่ ที สอง ครับ มันเคลื่อน เขาเรียกว่ามันเคลื่อนตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 ใช่ไหม แล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ถูกป่ะ แสดงว่า ที สอง ครับ ไม่ได้ยึดติดกับด้านบน ที สอง ยึดติดกับมวล m เล็กถูกป่ะ หน้ามวล m เล็กอะครับ แรงที่แม่งลงไปด้านล่างอะมันคืออะไร m เล็ก g ถูกป่ะ เพราะว่า m เนี่ยมันถูกปล่อยอย่างอิสระ ไม่มีใครทำอะไรมัน เพราะนั้นมันต้อง mg มันลงมาตามแรงโน้มถ่วงถูกป่ะ แสดงว่าเราจากที่คุยกันไปเมื่อกี้ ถามว่าเราจะได้อะไรเพิ่มเติม ก็คือ T สอง ต้องเท่ากับอะไร เท่ากับ เท่ากับ m เล็กแล้วก็ g ถูกป่ะ อ่า ตรงนี้สำคัญมาก มันคือจุดเปลี่ยนเลยครับ ทีนี้ครับ ไปเข้าลามี่ได้เลย ลามียามาน เอ้ยไม่ใช่ ก่อนหน้านั้น มาบอกก่อนว่า ทีเนี้ยเราเห็นแบบเนี้ย เอ้า แล้วจะใช้ลามี่ยังไงถูกป่ะ เอ้า คือ โอเค ลองมองแบบนี้นะ โอเค อันนี้ นี่ อันนี้ นี่ แล้วก็มีมุมด้านหน้าอีกอันนึงถูกป่ะ ก็เป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ประมาณนี้ ถามว่า ที สอง ต้องใช้มุมไหนล่ะ เป็นมุมตรงข้าม แค่ห้าสามไหม ไม่ ต้องใช้มุมใหญ่นี่เลย แล้วถามว่าเรารู้แค่ห้าสามเราจะรู้นี้ได้ไง รู้ได้ เพราะว่าอะไร เส้นตรงครับ คือเราน่าจะเรียนมาสอทอแบบว่ารู้นะว่า หรือไม่แบบความรู้ตั้งแต่มอต้นหน่อยนะว่า เส้นตรงเวลาแบบเนี้ย มันตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีมุ มีด้านด้านหนึ่งตัดลงมา เอ้ย ตรงที่ไหนอะ เอ้ย เอ้ย หลอนแล้ว งั้นตัดลงมาครับ ถามว่ามันเป็นอะไร เกิดการตั้งฉากขึ้นถูกปะ ซึ่งตั้งฉากเนี่ย ตั้งฉากจะมีค่าเท่าไหร่ เก้าสิบ องศาถูกไหม ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ เก้าสิบ อันนี้ เก้าสิบ แล้วถามว่าเรารู้มุมนี้ยังอ่ะ เอ้า รู้แล้วสิครับ เพราะว่าอะไร ก็ ห้าสิบสาม บวก เก้าสิบ ได้เท่าไหร่ เอ้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม องศาใช่ไหมครับ แสดงว่ามุม มุมตรงเนี้ย เราก็จะได้แล้วครับว่ามุมใหญ่ทั้งหมดเนี้ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม องศาถูกปะ ต่อไป แล้วมุมตรงเนี้ย เอ้า ก็ชิลเลย เพราะอะไร เรารู้ว่าอันนี้ เก้าสิบ ก็คิดง่ายๆนะครับว่า เก้าสิบ บวก สามสิบเจ็ด ได้เท่าไหร่ อ่ะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถูกปะ เราก็จะรู้อีกครับว่ามุมตรงเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับ เขียนก่อน เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศาถูกปะ โอเค แล้วถามว่า เอ้า แล้ว แล้วจะรู้มุม มุมตรงนี้ไหมอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วครับ เพราะอะไร อันเนี้ยมันประกอบเป็นวงกลมพอดีถูกปะ แล้วเป็นยังไงครับ วงกลมหนึ่งวงจะต้องมีองศากี่องศา สามร้อยหกสิบ ถูกปะ โอเค แล้วก็เอา สามร้อยหกสิบตั้ง แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เหลือเท่าไหร่ โอเค ก็จะเหลือเก้าสิบถูกปะ มันคือสามร้อยหกสิบครับ ลบกับสองร้อยเจ็ดสิบอ่าแสดงว่า มุมตรงเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับเก้าสิบองศา โอเคในเมื่อมันเขาเรียกว่าโจทย์มันให้มาขนาดเนี้ยมันบอกเราขนาดเนี้ย มันบอกสามมุมเรามันบอกด้านเรามันบอกอะไรเราแสดงว่าลามี่คือลามี่มาแล้วลามี่ยามานคือมาแล้วไงประเด็นอ่ะ ก็เราก็เข้าสู่อย่างที่เราเรียนเลย เอาทีหนึ่งครับ แป๊บนึงปากกาปากกามันเออ มันตีน้ำแบบ โอเค ทีหนึ่ง ต้องส่วนด้วยอะไรทีหนึ่งส่วนด้วยกี่องศาครับอันนี้คือด้านทีหนึ่งนะ ก็ต้องส่วนด้วยเท่าไหร่ สามเจ็ดบวกเก้าสิบก็คือ ไซน์ ของ ไซน์ของร้อยยี่สิบเจ็ดองศาถูกป่ะอ่ะลองเองลองเขียนไปด้วย ต่อไป ทีสองอ่ะ ทีสองก็ต้องเป็นด้านตรงข้ามของ ทีสองก็คือมุมตรงข้ามไม่ใช่ด้านตรงข้ามมุมตรงข้ามของ ทีสองก็คือร้อยสี่สิบสามก็เท่ากับ ทีสองส่วนด้วยไซน์ร้อยสี่สิบสามถูกป่ะ โอเคโอเคมันกลับมาแล้ว เขียนให้ดูนะ โอเค ทีสองก็จะเท่ากับ ไซน์ร้อยสี่สามถูกป่ะ แล้ว ทีสาม ทีสามไม่มีจะมีแรงหนึ่งที่เหลือคือแรง เอ็ม จี ถูกป่ะ เอ็ม จี ด้านบนเป็นมุมเท่าไหร่เก้าสิบองศาก็ เอ็ม จี ส่วนด้วยไซน์เก้าสิบองศาอ่าทีนี้ ถามว่าเอ้าแล้วเราได้นี้มาเรารู้อะไร ก็ เราก็โอเคทำเราทำอะไรได้ต่อเราแทน ที สองได้เว้ย ที สองเท่ากับ เอ็ม จี เล็กอันเนี้ยแทนไปอันนี้เลยเอ้าถามว่าแทนไปทำไมก็ โจทย์อะครับมันถามว่าอัตราส่วน M ต่อ M อะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งแสดงว่าเราต้องหาตัว M ใหญ่กับ M เล็กให้แม่งมาเขาเรียกย้ายข้างสมการให้แม่งมาส่วนกันให้ได้อะเองเข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นอะโอเค ทำไปก่อน ก็คือ ที หนึ่ง ที หนึ่งส่วนด้วย ไซน์ร้อยยี่สิบเจ็ดองศา ก็จะเท่ากับ T สองไหม ไม่ใช่ เพราะว่าต้องแทนค่าใช่ไหม ก็จะเป็น mg ส่วนด้วย ไซน์ร้อยสี่สิบสาม องศา แล้วก็ mg ใหญ่ ไซน์เก้าสิบไหม ก็ลองนับนิ้วดู ไซน์เก้าสิบคือมีค่าเท่าไหร่หนึ่งถูกป่ะ อะไรส่วนหนึ่งก็ได้หนึ่งก็ไม่ต้องเขียนถูกป่ะ โอเค ทีนี้ถามว่าทำยังไงต่อ มันสำคัญนะ เราต้องเขาเรียกว่าเราต้องจับแบบสมการยังไงก็ได้เว้ย ให้มันได้อัตราส่วนแบบ m ต่อ m เท่ากับอะไรก็ได้ที่จะเป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราแค่หาตัว m ใหญ่กับ m เล็ก ในสามหนามสามตัวเนี้ย มีตัวไหนเป็น m ใหญ่ m เล็กบ้าง ซึ่งหลังจากที่เราดูแล้วอ่ะ ก็มีสองตัวสองตัวนี้ถูกปะ เพราะนั้นอ่ะ เราก็จะใช้แค่สองตัวนี้เว้ย ตัวเนี้ยเราตัดไปได้เลย ไม่ต้องใช้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้ว โอเค แล้วเรามาเขียนใหม่ เป็น m g ส่วนด้วย ไซน์ร้อยสี่สิบสามองศา เท่ากับ mg ใหญ่ ก็คือ m ใหญ่ g นั่นแหละ ไม่ใช่ g ใหญ่ ทีนี้ทำยังไงต่อ แทนค่าไซน์ร้อยสิบสาม ไซน์ร้อยสิบสามเนี่ย นิ้วเราอะมันนับได้แค่เก้าสิบถูกปะ เราไม่รู้ว่าไซน์ร้อยสิบสามเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ วิธีง่ายๆคือเอาร้อยแปดสิบไปลบเลย ก็แน่นอนครับร้อยแปดสิบลบร้อยสิบสาม ร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งสี่สามได้เท่าไหร่สามสิบเจ็ดอ่า ถูกปะ ก็เราก็เขียนอีกรอบว่าเท่ากับไซน์ สามสิบเจ็ดองศา เท่ากับ mg อะไรเงี้ย ซึ่งเราไซน์ไซน์สามเจ็ดเนี่ย โอเค โจทย์มันบอกว่าไซน์สามเจ็ดเท่าไหร่สามส่วนห้าถูกปะเองน่าจะรู้เดี๋ยว mg เท่ากับ สามส่วนห้า เท่ากับ m ใหญ่ g สามส่วนห้าครับ มันส่วนใช่ไหม เขาเรียกกลับกับหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็จะได้เป็น ห้า mg ส่วนสาม เท่ากับ mg อ่า ทีนี้ง่ายแล้ว เราแค่ย้าย mg ที่อยู่ด้านบนที่คูณกับห้าอยู่อะไปหารเว้ย ฝั่งเนี้ยก็จะเหลือแค่ห้าส่วนสาม ฝั่งเนี้ยเอามาหารปุ๊บจะได้เป็น mg m ตัวใหญ่แล้วก็ g กับ m ตัวเล็กแล้วก็ g g ตัด g เว้ย อ้าว อ้าว เปะโชโปเช กลายเป็นห้าส่วนสามเท่ากับ m ส่วนด้วย m อ้าว ก็ เป๊ะเลยใช่ปะ m ส่วน m คือ m ต่อ m เท่ากับห้าส่วนสามทีนี้เอาไปดูคำตอบมีไหม ก็มีก็เลยตอบขอไข่ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีใช้ลามี่เบื้องต้น ซึ่งอ่ะลองดูมันง่ายมากเลยนะ คือเองใครไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาได้เลย เพราะว่า คือรู้สึกว่าก็ตัวเองก็เข้าใจระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้เก่ง เพราะว่าอะไรมีอะไรก็ถามได้จะได้แบบเข้าใจพร้อมๆกัน เออแค่เนี้ย